อาเมนขอบคุณพระองค์สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า หนังสือฟื้นฟูยามเช้า รักองค์พระผู้เป็นเจ้าและรักซึ่งกันและกัน เพื่อการก่อสร้างทางอินทรียภาพของคริสตจักรในฐานะพระกายของพระคริสต์ ในสัปดาห์ที่เจ็ดหัวข้อ การเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ โดยการถูกกระทำให้สำเร็จในความรักของพระองค์ เอเมนพี่น้องทั้งหลายข่าวสารในตอนนี้เนี่ย ภาระก็คือว่าต้องการให้เราทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้า ในภาระของข่าวสารตอนนี้เนี่ยก็จะมีสามประเด็นด้วยกันที่ข้าพเจ้าอยากจะสามัคคีธรรม ประเด็นแรกก็คือว่า เราจะเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ได้อย่างไร ประเด็นที่สอง ผลลัพธ์ของการถูก การกระทำให้สำเร็จในชีวิตของพระองค์ ถ้าเราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์แล้วเราจะมีผลลัพธ์อะไรออกมา และประเด็นที่สามก็คือ ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริง ที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่นั้นคืออะไร เอเมนขอบคุณพระเจ้า เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์อย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ได้อย่างไร โอ้พระเยซูเราต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก เอ่อจริงๆแล้วการเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์นี้เนี่ย ถูกเปิดเผยอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบแปด ซึ่งถ้อยคำสรุปสำหรับหมวดที่สูงมากเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรสวรรค์ทั้งหลาย ซึ่งมีข้อเรียกร้องต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยว ข้าพเจ้าก็จะนำพาพี่น้องเนี่ยลองไปดูว่าข้อเรียกร้องแห่งบัญญัติใหม่นั้นเนี่ยมีอะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ธรรมชาติของเราเนี่ยไม่สามารถบรรลุถึงได้อย่างแน่นอนยกตัวอย่างนะครับ ในมัทธิว บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายย่อมได้ยิน คำซึ่งกล่าวไว้แก่คนในครั้งโบราณว่า อย่าฆ่าคน ถ้าผู้ใดฆ่าคน ผู้นั้นต้องถูกพิพากษา อาเมนอันนี้คือเป็นบัญญัติเก่านะครับ ก็คือว่าอย่าฆ่าคนถ้าผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นต้องถูกพิพากษา ทีนี้พี่น้องมาดูในบัญญัติใหม่นะครับข้อยี่สิบสองข้อต่อมาวรรคแรกเนี่ยบอกว่า ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดโกรธพี่น้องของตน ผู้นั้นต้องถูกพิพากษาเอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องลองดูนะครับในบัญญัติใหม่ แค่เราโกรธพี่น้องของเราเนี่ยเราก็ถูกพิพากษาแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยพระองค์บัญญัติขึ้นมาเป็นรากเหง้าเลยครับคนที่จะไปฆ่าคนหรือทำร้ายผู้อื่นนี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากความโกรธแต่ว่าในบัญญัติใหญ่ในบัญญัติใหม่นี้เนี่ยก็คือว่าแค่เราโกรธ เราก็ถูกพิพากษาแล้ว เราต้องสำรวจตัวเองดูนะครับว่าเราทำได้ไหม อีกแห่งหนึ่งนะครับในมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบเจ็ดเนี่ยบอกว่า ท่านทั้งหลายย่อมได้ยินซึ่งคำกล่าวไว้ว่าอย่าคบชู้ บัญญัติเก่านะครับบอกว่าอย่าคบชู้ ทีนี้เรามาดูบัญญัติใหม่นะครับพี่น้องเขาบอกว่ายังไง ในข้อยี่สิบแปดเนี่ยบอกว่า ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดแลดูผู้หญิงด้วยใจกำหนัดต่อผู้หญิงนั้น ก็ได้เป็นชู้กับเธอในใจของเขาแล้ว เอเมนพี่น้องทำได้ไหมครับ พี่น้องชายทั้งหลาย แค่คิดเราก็เป็นชู้ในใจแล้วโอ้พระเยซูนี่เป็นบัญญัติที่สูงส่งมาก แต่ ผู้เชื่ออย่างเราสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำได้อย่างไร เอเมนแล้วยังมีอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งแห่งนี้เนี่ยผมว่า เราทุกคนเนี่ยน่าจะทำได้ยาก ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสามเนี่ยบอกว่าอะไร ท่านทั้งหลาย ย่อมได้ยินซึ่งคำกล่าวไว้แล้วว่า จงรักเพื่อนบ้านของท่านและให้เกลียดชังศัตรู จงรักเพื่อนบ้านของท่านและให้เกลียดชังศัตรูอันนี้เป็นบัญญัติเก่านะฮะเราอาจจะทำได้แต่ในบัญญัติใหม่เนี่ยข้อสี่สิบสี่เนี่ยบอกเราว่า ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรู และอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน เอเมนพี่น้องเราสามารถทำได้ไหมครับ ศัตรูเข้ามาข่มเหงเรา ปกติเราต้องปกป้องเราต้องไม่ชอบเขาถูกไหมฮะแต่บัญญัติใหม่เนี่ยบอกว่าจงรักศัตรู แล้วเรายังต้องอธิษฐานเผื่อเขาด้วย จากสามข้อมานี้เนี่ยพี่น้องไม่ง่ายนะครับ อย่างเช่น ผู้ใดโกรธ หรือว่าผู้ใดมองด้วยใจกำหนัดหรือว่า ให้เรารักรักศัตรูอธิษฐานเผื่อศัตรู จริงๆถ้าว่าตามมนุษย์ธรรมชาติของเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าพี่น้อง ในพระคำมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบแปดบอกไว้ว่า เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของท่านนั้นเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์เอเมน เมื่อกี้ บัญญัติใหม่ผู้ที่ทำได้มีเพียงพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่บัญญัตินั้นขึ้นมา แต่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปดเนี่ยพระองค์บอกกับเราทั้งหลายว่าจงพี่น้องจงเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์นั่นหมายความว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยตรัสสั่งเราให้เราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ ของท่านนั้นเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายนี่คือพระคำของพระเจ้าอาเมนดังนั้นเราสามารถ บรรลุถึงบัญญัติใหม่ ที่เป็นรัฐธรรมนูญที่สูงส่งนี้ได้ เพราะพระคำของพระเจ้าเนี่ยได้ตรัสไว้แล้ว อาเมนดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถบรรลุถึงความ ครบสมบูรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้อย่างไรอาเมน ประเด็นที่หนึ่งนะครับพี่น้องเราต้องมองเห็นก่อนว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งถูกเปิดเผยไว้ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบห้าซึ่งกล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายจะกลายเป็นบุตรของพระบิดาผู้อยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย เอเมนพี่น้อง ดังนั้นเราจึงเป็นลูกของพระเจ้า เราจึงมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ และมีนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่เราเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้อนรับพระองค์ เรารับบัพติศมา เราก็มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ภายในแล้วเอเมนพี่น้องทั้งหลาย ไม่ว่าวันนี้เราจะสัมผัสได้หรือไม่สัมผัสได้ ว่าชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ภายในเราหรือไม่นั่นเป็นแค่ความรู้สึกของเรานะครับแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้หลังจากที่เราได้ต้อนรับพระองค์ได้อาศัยอยู่ภายในเราแล้วอาเมนนั่นก็คือเราเป็นลูกของพระเจ้าอาเมน เพราะฉะนั้น พระบิดาฝ่ายสวรรค์สามารถบรรลุถึงข้อเรียกร้องได้ดังนั้นเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระองค์ก็สามารถบรรลุได้ดังนั้นข้อเท็จจริงอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีความเชื่อและมองเห็นว่าเราคือลูกของพระเจ้าอาเมน ประเด็นที่สองก็คือเราต้องเห็นว่าข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติ ถึงแม้จะสูงส่งก็จริง และชีวิตธรรมชาติของเราไม่สามารถตอบสนองได้ แต่บัดนี้ ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดา สามารถตอบสนองได้เพราะว่าชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดา จะนำมาซึ่งการหล่อเลี้ยงที่สูงสุดอาเมนซึ่งจะสามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้องนี้ได้เอเมน และชีวิตนี้อยู่ภายในเราอาเมนเราจึงสามารถบรรลุข้อเรียกร้องนี้ได้เพียงเราดำเนินชีวิตตามวิญญาณอาเมนเพราะบัดนี้พระองค์อยู่ในเราให้เราดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเจ็ดเนี่ยบอกว่าแต่คนใดที่เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็กลายเป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์ถ้าเราเข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์อาเมน วิญญาณเดียวกับพระองค์วิญญาณของพระองค์เนี่ยสามารถตอบสนองข้อเรียกร้องต่างๆได้ ในโรมบทที่แปดข้อสี่ก็ยังได้บอกกับเราว่าเพื่อข้อเรียกร้องแห่งกฎบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแต่ดำเนินตามวิญญาณเอเมนดังนั้นพี่น้องทั้งหลายเราต้องมองเห็นว่า เราต้องดำเนินชีวิตตามวิญญาณเพราะ พระบิดาที่อยู่ภายในเราเพราะชีวิตที่อยู่ภายในเรานี้สามารถ บรรลุถึงข้อเรียกร้องที่สูงส่งนี้ได้เอเมนขอบคุณพระเจ้า ผ่านมาสองประเด็นแล้วนะครับอันแรกเราต้องมองเห็นว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า อันที่สองเราต้องมองเห็นว่าชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ที่อยู่ภายในเราสามารถบรรลุข้อเรียกร้องนี้ได้ ประเด็นที่สามก็คือเราต้องมองเห็นว่า เรามีส่วนในพระนิสัยของพระเจ้าอาเมน เมื่อเรามีชีวิตของพระเจ้าชีวิตของพระเจ้าเข้าสู่ภายในเราหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้ว ดังนั้นเนี่ยนิสัยพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยก็จะถูกแจกจ่ายเข้าสู่ภายในเราด้วยอันนี้เนี่ยเป็นคำสัญญาของพระองค์ซึ่งเปิดเผยไว้ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อสี่นะครับซึ่งบอกว่า โดยอาศัยคำสัญญา ผู้เชื่ออย่างเราจึงได้กลายเป็นผู้ที่รับส่วนในพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า มีการเข้าสนิททางอินทรียภาพของพระองค์ เอเมนขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ วันนี้เราเป็นผู้ที่รับส่วนในพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเชื่อพระเจ้าเรามีชีวิตของพระองค์เราก็ได้รับพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์อาเมนการรับส่วนในพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านั้นก็คือการรับสุขสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทรงเป็นอาเมนเราสามารถมารับการแจกจ่ายจากสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นอาเมนซึ่ง ครอบคลุมถึงพระวิญญาณนั้นอาเมนพระวิญญาณนั้นก็คือตัวตนของพระองค์เองความรักก็คือเนื้อแท้ของพระองค์ความสว่างก็คือการสำแดงออกของพระองค์เราสามารถต้อนรับสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าสู่ภายในเราเอเมนขอบคุณพระเจ้า และก็ประเด็นที่สี่นะครับพี่น้องเราจะสามารถบรรลุถึงความครบสมบูรณ์อย่างพระบิดาของเราผู้อยู่ฝ่ายสวรรค์ได้นั้นเนี่ยก็คือ เราต้องมองเห็นว่าพระเจ้าของเราพระเจ้าที่อยู่ภายในเราพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ พรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการเอเมนพี่น้องพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการอาเมน ในที่นี้เนี่ยถูกเปิดเผยไว้ในเยเนซิสบทที่ สิบเจ็ดข้อหนึ่งนะครับซึ่งบอกว่า เราเป็นพระเจ้าผู้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการ เจ้าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนครบสมบูรณ์อาเมนโอ้เราเป็นพระเจ้าผู้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการ เจ้าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนครบสมบูรณ์เอเมนพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์พระองค์ตรัสว่าเจ้าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราอาเมนในการดำเนินชีวิตของเรานั้นเราต้องดำเนินชีวิตอยู่ต่อหน้าพระองค์อาเมนและให้เราเป็นคนที่ ครบสมบูรณ์อาเมนจริงๆคำว่าพรั่งพร้อมสมบูรณ์นั้น มาจากคำว่าเอลชัดไดนะครับอาเมนเอลซึ่งแปลว่าผู้เข้มแข็งหรือผู้ มีมหิทธิฤทธิ์ส่วนชัดใดเนี่ยแปลว่าทรวงอกหรือว่าเต้านมตรงนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรนั่นก็หมายความว่าการหล่อเลี้ยงที่ เข้มแข็งอุดมสมบูรณ์ เมื่อพูดถึงนมนะครับพี่น้องทรวงอกหรือว่านมเนี่ยที่เป็นที่ที่ผลิตนมออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนมเนี่ยเป็นสารอาหารที่ดีที่สุดดีกว่าอย่างอื่นๆไม่ว่าเราจะ เอ่อทำอาหารแบบไหนมา เอ่อในในทางวิทยาศาสตร์นะครับก็พิสูจน์มาแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมนมแม่เนี่ยก็คือเป็น อาหารที่มีสารอาหารที่ครบถ้วนและอุดมสมบูรณ์ที่สุดทั้งโปรตีนวิตามินต่างๆมีครบถ้วนเลยครับโอ้พระเยซูดังนั้นพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์ขอให้เราเนี่ยมาหาพระเจ้าอาเมนเรามาอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เราก็จะได้รับส่วนนี้มาเป็นของเรา อาเมนพี่น้องทั้งหลายแล้วจริงๆเนี่ยสิ่งที่พระองค์บอกว่าเจ้าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราอันนี้คืออะไรก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราต้องดำเนินชีวิตอยู่ในการสถิตอยู่ของพระองค์อาเมน ดำเนินชีวิตอยู่ในการสถิตอยู่ของพระองค์เพื่อมารับสุขการหล่อเลี้ยงที่มาจากพระองค์อาเมนเพราะพระองค์ของเราไร้จำกัดเอเมนพี่น้องทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตเราต้องไม่พึ่งพิงชีวิตของเราเองต้องไม่พึ่งพิงตัวเราเองอาเมนแต่เราต้องพึ่งพิงพระองค์อาเมนถ้าพี่น้องรู้สึกว่า พี่น้องอ่อนกำลังพระองค์เป็นกำลังของเราถ้าพี่น้องรู้สึกว่า พี่น้องไร้เรี่ยวแรงพระองค์ก็ทรงเป็นเรี่ยวแรงของเราพี่น้องขาดสิ่งใดพี่น้องมาหาพระองค์พระองค์ก็จะเติมเต็มให้กับเรา ในการดำเนินชีวิตสมรสนั้น ถ้าเราขาดพระองค์ การดำเนินชีวิต แห่งการสมรสของเราเนี่ยก็ไม่ครบสมบูรณ์เอเมนมีเพียงเมื่อมีพระเจ้าถึงจะครบสมบูรณ์เอเมนถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่ครบสมบูรณ์เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายดังนั้น ถ้าเราจะดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์อย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเราที่เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์นั้นเราก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่ในการสถิตอยู่ของพระองค์อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์มากินดื่มรับสุขมาพึ่งพิงพระองค์อันนี้ตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นที่สี่นะครับอาเมน และ ประเด็นที่ห้า เมื่อเราเห็นว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่มีมหิทธิฤทธิ์เป็นพระเจ้าที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์เราก็ต้องใช้เวลานี้เนี่ยมาอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์โอ้พระเยซู ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ในเอ็กโซโดบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบหกถึงสิบแปด ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นว่า ในขณะนั้นเนี่ยที่พระองค์เนี่ยให้ โมเสเนี่ยขึ้นไปบนเขาเพื่อที่จะรับ กฎแผ่นบัญญัติถูกไหมฮะก็คือรับกฎบัญญัติแน่นอนว่ากฎบัญญัตินั้นเนี่ยนำมาคือก็ต้องให้เราเนี่ยไปปฏิบัติตามพระบัญญัติต่างๆแต่ว่าพี่น้องจะสังเกตว่า ก่อนที่พระองค์เนี่ยจะประทานกฎบัญญัติเนี่ยให้กับโมเสและพลไพร่ของพระองค์เนี่ย พระเจ้าเนี่ยก็ให้โมเสเนี่ย ได้มีโอกาสเนี่ยอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ มาทำอะไรมารับการถ่ายเทมารับการซึมซาบมารับการแจกจ่ายมารับการหล่อเลี้ยงที่มาจากพระองค์ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายเราต้องมีเวลาให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอาเมนเราต้องนำเวลาของเราเนี่ยออกมามาซึมซาบซาบซ่านด้วยตัวของพระองค์ให้พระองค์เนี่ยถ่ายเทเข้าสู่ภายในเรา เมื่อ พระองค์สามารถถ่ายเทแจกจ่ายเข้าสู่ภายในเราเราก็จะสามารถตอบสนองต่อ พระบัญญัติของพระองค์เอเมนโอ้พระเยซู พี่น้องทั้งหลาย ทั้งห้าประเด็นนี้เนี่ยก็คือเคล็ดลับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ได้ ผมทบทวนนิดนึงนะครับ เอ่อ อย่างที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งถูกเปิดเผยไว้ในมัทธิวบทที่ ห้าข้อสี่สิบห้านะครับว่าเราเป็นบุตรของพระบิดา อันที่สองเนี่ยเราต้องเชื่อว่าข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติจะสูงส่งก็จริงแต่ว่าเรามีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีการหล่อเลี้ยงที่ไร้จำกัดอยู่ภายในเราเราก็จะสามารถบรรลุถึงความครบสมบูรณ์นี้ได้ ประเด็นที่สามก็คือว่าเรามีส่วนในพระนิสัยของพระเจ้าเพราะชีวิตของพระเจ้าอยู่ในเราเราก็เลยมีส่วนในพระนิสัยของพระเจ้า จึงทำให้เราสามารถมารับสุข สิ่งทรงเป็นของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นความรักความสว่างหรือว่าพระวิญญาณนั้นที่เป็นองค์ประกอบของพระองค์ และอันที่สี่เนี่ยเราต้องมองเห็นว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์ เราขาดสิ่งใดพระองค์สามารถเติมเต็มได้เราขาดกำลังพระองค์ก็เติมเต็มกำลังให้กับเราและประเด็นที่ห้า เพื่อที่เราจะต้อนรับสิ่งที่ทรงเป็นเราต้อง มอบเวลาของเราออกมานำเวลาของเราไปอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์หันสู่วิญญาณของเราต้อนรับการแจกจ่ายซึมซาบซาบซ่านจากพระองค์เอเมนขอบคุณพระเจ้า เอเมนอันนี้ก็คือเราจะเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์อย่างพระบิดาที่เป็นผู้ครบสมบูรณ์ได้อย่างไงนะครับก็มีห้าประเด็นนะครับ ต่อมานะครับก็คือเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์ ผลลัพธ์ ถ้าเราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเราที่เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์นั้น เราจะเป็นยังไงอาเมนในที่นี้ก็บอกว่าโดยการถูกกระทำให้สำเร็จในความรักของพระองค์ ก่อนอื่นเราต้องมองเห็นก่อนนะครับพี่น้องก็คือว่าเนื้อแท้ของพระเจ้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนื้อแท้ของพระเจ้าก็คือความรักดังนั้น เรา จะครบสมบูรณ์ เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ได้อาเมนเราจะต้องถูกกระทำให้สำเร็จในความรักของพระองค์อาเมนเรามาดูกันนะครับว่าความรักของพระเจ้าจะถูกกระทำให้สำเร็จในเราแล้วหรือยัง อาเมน ถ้าความรักของพระเจ้าถูกกระทำให้สำเร็จแล้วอยู่ภายในเรา เราจะ อย่างที่หนึ่งนะครับเราจะเป็นคนที่รักษาคำขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นก็คือเรารักษาพระคำของพระองค์ พี่น้องทั้งหลายเราเป็นผู้ที่รักษาพระคำของพระองค์หรือไม่ ในหนึ่งโยฮันบทที่สองข้อห้าเนี่ยบอกว่า แต่คนใดที่ถือรักษาพระคำของพระองค์ ความรักของพระเจ้า ก็ได้สำเร็จสมบูรณ์ในคนนั้นแล้วอย่างแน่แท้อาเมนพี่น้องถ้าเราเป็นผู้ที่รักษาพระคำของพระองค์ความรักของพระเจ้าก็สำเร็จสมบูรณ์ในคนนั้นแล้วอย่างแน่แท้ จริงๆแล้วพี่น้อง ทั้งความรัก ทั้งพระคำ ทั้งตัวของพระเจ้าเองล้วนเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักนี้เนี่ยก็คือเป็นธาตุแท้ทางภายในของพระองค์ และ ตัวของพระองค์เองนั้นเนี่ยจริงๆก็คือพระคำ ดังนั้นเนี่ยพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยถ้าเรา ดำเนินชีวิตโดยดำเนินตามพระคำของพระองค์เรา เราเป็นผู้ที่ เอ่อขออภัยนะครับเราเป็นผู้ที่รักษาพระคำของพระองค์นั่นก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าอาเมนเพราะพระคำของพระองค์ ก็คือตัวของพระองค์เองตัวของพระองค์ธาตุแท้ก็คือความรักนั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นผู้ที่รักษาพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำเนินตามพระคำของพระองค์ความรักของพระองค์เนี่ยก็สำเร็จอยู่ภายในเราแล้วอาเมนและ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่รักเป็นความรัก พระองค์เนี่ยทรงรักพี่น้องพระองค์ทรงรักบุตรทั้งหลายของพระองค์แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราถือรักษาพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าผลลัพธ์อีกประการหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่รักพี่น้องอาเมน พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องรักพี่น้องไหมครับรักพี่น้องวิสุทธิชนทั้งหลายไหมครับที่อยู่ในเขตของเราที่อยู่ในคริสตจักรของเราที่อยู่ในพระกายของพระองค์วันนี้เรารักไหมครับถ้าเกิดว่าเรารักพี่น้องนั่นหมายความว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยก็ สำเร็จอยู่ในตัวเราแล้วพระคำของพระองค์เนี่ยถูกสำแดงและก็ประจักษ์ออกมา เราไม่สามารถบอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อพระเจ้าแล้วพระคำเราเราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ในพระบิดาเราต้อนรับเราสามารถบรรลุถึงกฎบัญญัติแต่ว่าเราไม่รักพี่น้องอันนั้นเป็นสิ่งที่โกหกนะครับแต่ว่าถ้าใครนี่เนี่ยมีพระเจ้า แล้วเรารักพระเจ้าเราบอกว่าเรารักพระองค์เรารักพระคำของพระองค์เราก็ย่อมจะรักพี่น้องด้วย เอเมนขอบคุณพระเจ้าอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่สองถ้า เราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์แล้วเราก็จะรักพี่น้อง เราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์หนึ่งเราจะรักพระคำของพระเจ้าเราจะเคารพนับถือพระคำของพระองค์สองเราจะเป็นคนที่รักพี่น้องและสามถ้าความรักของพระเจ้าถูกสำเร็จในเราเราจะมีใจกล้าในวันที่พิพากษาอาเมน เอ่อเพราะว่าเรารักพระคำถือรักษาพระคำของพระองค์เรารักพี่น้องเราดำเนินชีวิตเหมือนกับพระองค์อาเมน เมื่อเราดำเนินชีวิตเหมือนกับพระองค์เราก็สามารถพูดได้ว่า พระองค์ทรงเป็นอย่างไรเราอยู่ในโลกก็เป็นอย่างนั้น วันนี้ถ้าพี่น้องสามารถพูดได้ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร เราอยู่ในโลก เราก็เป็นอย่างนั้น นั่นหมายความว่า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเสด็จกลับมาการเสด็จกลับมาของพระองค์เนี่ย ด้านหนึ่งก็คือมาให้รางวัลกับผู้ที่ บรรลุและก็สุขงอมเป็นผู้มีชัยชนะในอีกด้านหนึ่งพระองค์ก็จะมาทำการพิพากษาสำหรับผู้ที่พ่ายแพ้ พี่น้องสามารถพูดได้หรือไม่ว่าเราเนี่ยไม่เกรงกลัวต่อ วันที่พระองค์เสด็จกลับมา นั่นหมายความว่าวันนี้เราต้องสามารถป่าวประกาศได้ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไรเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ก็เป็นอย่างนั้นอาเมนขอบคุณพระองค์วันนี้เนี่ย สรรเสริญขอบคุณพระองค์ก็คือว่าสามประเด็นนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์อย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์เนี่ยเราต้องเป็นผู้ที่รักพระคำของพระองค์ สองเราต้องเป็นผู้ที่รักพี่น้องสามเราไม่เกรงกลัวต่อการพิพากษาของพระเจ้าเพราะว่าจริงๆแล้วเราดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราก็คือผู้มีชัยชนะนั่นเองเอเมนขอบคุณพระเจ้า สุดท้ายนะครับพี่น้อง ก็คือว่า ประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่แท้จริงซึ่งอยู่ในพันธสัญญาใหม่เนี่ย คืออะไรกันแน่อาเมน ความครบสมบูรณ์ของคริสเตียนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่นั้นก็คือพระเจ้ากลายเป็นมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์กลายเป็นมนุษย์พระเจ้า ในด้านชีวิตนิสัย และการสำแดงแต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้าอาเมนพี่น้อง แต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้าอาเมนเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะก่อกำเนิดหรือมาก่อสร้างพระกายของพระองค์และสุดท้ายเนี่ยก็จะสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่อันนี้เนี่ยก็คือการดำเนินชีวิต ที่ครบสมบูรณ์ของคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่เป้าหมายคืออะไรก็คือเพื่อ ให้เราเนี่ยเป็นการสำแดงของพระองค์เพื่อให้เรากลายเป็นมนุษย์พระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัยแต่ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้าเพื่อมาก่อสร้างพระกายของพระองค์และสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เอเมนขอบคุณพระเจ้า อาเมนสุดท้ายนะครับพี่น้องก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นว่าหัวข้อของข่าวสารเนี่ย ก็ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็คือว่า อาจจะไม่ใช่พระคำเบื้องต้นนะครับ อาจจะเป็นพระคำเพราะข้อเรียกร้องเนี่ยช่างสูงส่งเหลือเกิน วันนี้เนี่ยพระคำเบื้องต้นก็อาจจะเป็นพระคำที่เกี่ยวกับเอ่อเมื่อเชื่อแล้วก็ได้รับความรอดเมื่อทำความบาปเราก็สารภาพความบาปเราก็ได้รับความชอบได้รับการโปรดให้ชอบธรรมแต่วันนี้เนี่ยนั่นเป็นพระคำเบื้องต้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเนี่ยเราไม่เพียงแค่ ต้อนรับพระคำแห่งน้ำนมหรือพระคำแห่งเบื้องต้นเท่านั้นแต่เรายังต้องต้อนรับอาหารแข็งเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเป็นผู้ที่เติบโตเป็นผู้ที่สุกงอม และก็นำองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาการเติบโตนี่แหละเมื่อเราเติบโตจนสุกสุกงอมนั่นก็หมายถึงว่าเรา บรรลุ ถึงความครบสมบูรณ์ของพระบิดาผู้ที่เป็นผู้ครบสมบูรณ์อยู่ฝ่ายสวรรค์ของเราแล้วเอเมนขอบคุณพระเจ้าก็ขอหนุนใจพี่น้องทั้งหลายถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้เราอาจจะอ่อนแอไม่มีกำลังเราอาจจะรู้สึกมีผิดบาปบกพร่องเราก็สามารถกลับใจสารภาพบาปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาร่วม ก่อสร้างคริสตจักรมาร่วมดำเนินชีวิตคริสตจักรเพื่อที่จะบรรลุพระประสงค์ของพระเจ้าอาเมนซึ่งข่าวสารนี้ก็ได้เปิดเผยถึงหนทางไว้แล้วเอเมนขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญขอบคุณพระองค์อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายครับอาเมน